สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายการทำงานของแบบฟอร์ม ตสหกนะครับคำขอขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตให้เป็นตัวแทนสิทธิบัตรใหม่นะครับ กรณีใบอนุญาตตัวแทนเดิมถูกเพิกถอนนะครับ ในขั้นตอนแรกเมื่อเราล็อกอินเข้ามาในระบบ e-Filing แล้ว ให้เรากดเข้าไปที่เมนูบาร์ด้านซ้ายมือนะครับ ในส่วนของเมนูคำขอเพิ่มเติม หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ในส่วนของกลุ่ม ในส่วนของแบบฟอร์มตสหกนะครับ จะอยู่ใน กลุ่มคำขอที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนในลำดับที่ห้านะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้าเมนูของแบบฟอร์มตสหกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ระบบจะแสดงวันที่ปัจจุบันนะครับผม และรายละเอียดของ User ที่ทำการล็อกอินเข้ามานะครับผม ให้เรานะครับตรวจสอบข้อมูล และใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ และเมื่อเราทำการใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดบันทึกข้อมูลหรือกดถัดไปได้เลยครับ เมื่อเรากดถัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ จะนำพา เข้าสู่แท็บที่สองนะครับ คือหลักฐานการคือหลักฐานประกอบนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราใส่เลขที่ตัวแทนลงไปครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของเอก ในส่วนต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของเอกสารประกอบคำขอ ในส่วนนี้เราสามารถแนบ เอกสารที่เราต้องการ ต้องการแนบได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มแนบเอกสารครับ และกดที่ ปุ่มคลิกอัปโหลดไฟล์นะครับ เมื่อเราอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วเรากดบันทึกครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถกดปุ่มบันทึกหรือกดส่งส่งคำขอได้นะครับ เมื่อเรากดส่งคำขอแล้วนะครับ ระบบจะแสดงแบบฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบ พี ดี เอฟ นะครับ ให้เราได้เห็นนะครับ จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เราได้กรอกไปในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนครับ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราสามารถกดปุ่มยกเลิกหรือกดปุ่มส่งคำขอได้ครับ เมื่อกดปุ่มส่งคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแสดง pop-up ขึ้นมาเพื่อให้เรายืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อเป็นการ ยืนยันตัวตนของเรานะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันครับ เมื่อกดปุ่มยืนยันเรียบร้อยแล้วครับ ระบบจะแสดง pop-up ขึ้นมานะครับ ให้ท่านได้ทราบว่าท่านได้ทำการส่งคำขอขึ้นทะเบียน และรับใบอนุญาตให้เป็นตัวแทนสิทธิบัตรใหม่ กรณีใบอนุญาตเดิมถูกเพิกถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ กรุณาชำระค่าธรรมเนียมภายในวันที่เท่าไหร่และเวลาอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีปุ่มสองปุ่มนะครับ สามารถกดที่ปุ่มชำระค่าธรรมเนียมเพื่อไปเพื่อนำใบเสร็จไปชำระค่าธรรมเนียมได้นะครับ และอีกปุ่มหนึ่งคือกลับไปหน้าคำขอของฉันหรือ My Task นะครับ ขอบคุณครับ